นี้คู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างถั่วเขียวเกียรติกำพลกับจตุรัสทรัพย์ปรีดาครับนี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเจอกันเลยครับคู่นี้
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับดอนชัยทาธิให้คะแนนสามท่านอารันนุชกลางปรวัตรแขกสินธรและพงษ์พัฒน์ว่องไว สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมาก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับสี่สิบเก้า
ล่าเงินอัดฉีดด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวดูมาชื่อคู่นี้นี่ถ้าคอกีฬาหมัดมวยนี่จะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่เพิ่งเปิดมาดูใหม่ๆนี่คู่นี้ไม่อยากให้พลาดจริงๆเลยครับพี่อาลี
เชื่อว่าเกมการชกต้องเบียดกันสนุกแน่นะครับถั่วเขียวนี่ตามสไตล์เลยนะครับตั้งแต่ยกแรกนี่ชนตลอดรูปร่างเสียเปรียบก็จริงนะครับแต่ว่าชกมวยมาก็ไม่เคยได้เปรียบใครเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะรูปร่างเขานี่ทรงนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้ได้กระดูกได้ประสบการณ์มาเจอกับจตุรัสรุ่นใหม่ที่ว่าฟอร์มการชกก็ถือว่าดีวันดีคืนขึ้นมาครับ
ครับเอาโอ้ยเกือบลืมอ่านประวัติครับเอาดูประวัติก่อนครับฝ่ายแดงถั่วเขียวเกียรติกำพลครับ นายราวัฒน์โพสุวรรณนะครับยี่สิบเจ็ดปีจากสระบุรีครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับ พี่กิ่งทองนอนาคศิลป์นะครับหรือว่าคุณวินัยนาคศิลป์ครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนอนาคศิลป์ครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยสองท่านเลยครับทั้งวุฒิเดชลูกพระบาทแล้วก็ลุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทครับ แปดสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้ยี่สิบแล้วก็เสมอสิบครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับจตุรัสทรัพย์ปรีดาครับนายวีรวัฒน์ธงชัยชาญนะครับยี่สิบสามปีจากจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าคณะคุณณัฐรัตน์เปรมปรีดาครับแล้วก็มีคุณตั้มพระประแดงนะครับให้การสนับสนุนอยู่ครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทรัพย์ปรีดานักชกในดวงใจก็ขาวผ่องเล็กห้าสิบสองครั้งชนะสี่สิบสี่แพ้เจ็ดแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับ
โอ้โหยังชนเหมือนเดิมนะครับถั่วเขียวดูว่าจะเกรงหมัดขวาแน่นเลยนะครับชนเข้าไปเบียดเข้าไป ไม่รีบร้อนนะครับจตุรัสเองนี่ไม่ประมาทคอยวนไปก่อนนะครับมีลูกถีบอาวุธมวยจุกจิกคอยทำลายจังหวะเอาไว้เข้าไหนนี่นะครับโดนศอกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคู่นี้จับตาดูดีๆเลยนะครับ
อ่ะเชื่อเหลือเกินครับว่าคู่นี้ใครได้รับการชูมือนี่เงินอัดฉีดเพียบอยู่แล้วครับอ่ะเตะล่างไปก่อนครับจตุรัส ทุกทีเราจะเห็นจตุรัสซับปีดาหรือบังฤทธิ์แอปไมเคิลนี่เดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับอ่ะวันนี้เจอกับถั่วเขียวนักสู้จากสระบุรีต้องชกในเกมตั้งรับเหมือนกันครับ
อือหืออื้อ อือหืออือหือดูครับเออหือกันตั้งแต่ยกแรกยกแรกนายจับเสียบจตุรัส นี่ครับถั่วเขียวนี่โอ้โหเบียดติดเข้าไปครับว่าถือว่าเป็นนักชกที่ เอฟ ซี เยอะพอสมควรเลยทั้งคู่มากๆเลยครับ เอฟ ซี เพียบ
ครับก็นี่นะครับโอ้โหจิ้มท้องหนักเสียงดังตุ๊บเลยนะครับจตุรัสเองจะยุบจะย่นไม่ได้นะครับถั่วเขียวนี่ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับไฟนี้ถึงแม้รูปร่างจะเสียเปรียบก็ตาม พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
ส่งโอสถจำกัดนะครับยังมีผลิตภัณฑ์ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการนะครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดแล้วก็บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สองนะครับปล่อยตัวออกมานี่ถั่วเขียวก็ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับในช่วงพักยกชูทางด่วนบอกว่าให้เตะขาจิ้มท้องจิ้มหน้าเบียดเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไปยืนคุยนี่ไม่ได้แน่เพราะเสียเปรียบรูปร่างเล็กกว่าเยอะนี่นะครับมาแล้วครับทั้งท้องทั้งหน้าชกตามใบสั่งเลยนะครับเบียดเข้าไปเจาะยางด้วยครับ
ออกอาวุธน่ากลัวเลยครับถั่วเขียวเกียรติกำพลครับหรือถั่วเขียวนอนาคศิลป์มาโดนเจาะล่างอย่าขยโยกขยเยกให้เห็นนะครับเพราะว่าจตุรัสนี่เป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่วินาทีทองยอดเยี่ยมครับ ถั่วเขียวกำลังใจดีนะครับวันนี้มีลูกสาวครับน้องไมมินและก็สีภรรยามาเชียร์ด้วยมาสู้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยครับ
เขาบอกภาคนี้นี่เพื่อครอบครัวเลยครับมาภรรยาสุดที่รักแล้วก็ลูกสาวสุดที่รักโอ้โหดูดูดู นี่ครับไม่สนติดเบียดติดเข้าไปโอ้โห มาพี่หมอบานหมอโอ้ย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 จตุรัสมาอย่ารับเยอะทำเป็นล้อเล่นโอ้โหกองเชียร์นี่มาหวาดเสียวครับหวาดเสียว
เอาละครับโดนแบบนี้ก็ใจหายใจคว่ำไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าถั่วเขียวนะครับบูตลอดอยู่แล้วเบียดเข้าไปขยับเข้าไปดูว่าจตุรัสเองก็ไม่สนแล้วครับพยายามจะโต้เหมือนกันถั่วเขียวค่อยๆเดินค่อยๆขยับนะครับ ดูว่าทีมงานเองก็มั่นใจเหมือนกันแล้วครับวันนี้ถั่วเขียว เพราะว่าเจอกับมวยทรงนี้นี่เขาก็ไม่กลัวนะครับเบียดเข้าไปถึงจะเล็กกว่า
เอาละครับเอาละครับแม้ว่าส่วนสูงนี่จะห่างกันประมาณยี่สิบเซนติเมตรครับแต่ถึงจุดนี้เอาละครับมาตัวเล็กขาเคาะตัวใหญ่เจอด้วยครับมาตีเข่าบิดกันไปบิดกันมาครับ
โอ้โหอาจารย์ดอนชัยบอกมันติดมุมหน่อยมากลางเวทีกลางเวทีอ่าไม่สนครับ มาเดินเบียดเดินติดขู่เข้าไปถั่วเขียวโอ้โหแต่ว่าดูจตุรัส มาเริ่มไม่ถอยแล้วครับว่าเมื่อกี้ วัดเชิงวัดระยะกับรุ่นพี่ตอนนี้ โอ้โห มาแต่ถั่วเขียวไม่สนครับมาประเภท จอมลงทุนจอมลงทุนอยู่แล้ว
โอ้โหขวางได้ก็แทงได้เจ็บๆเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับจตุรัส ถั่วเขียวยิ่งโดนยิ่งเดินอยู่แล้วนะครับผู้พิชิตความเจ็บปวดอีกคนหนึ่งแล้วก็นักล่าเงินอัดฉีดอย่างที่บอกนะครับหลายๆไฟนี่สถานการณ์ตกเป็นรองแต่ว่ามาเบียดจนได้นะครับขวาชัยไปได้แล้วก็รับอัดฉีดไปมาดูไฟนี้นี่ก็อัดฉีดก็มาเยอะด้วยนะครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ขอบคุณนะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอขอบพระคุณครับ
ถั่วเขียวนี่ออกมาชิงเดินเหมือนเดิมนะครับพยายามจะเบียดโอ้โหเอาทั้งศอกทั้งหมัดนะครับมานี่มาเป็นชุดแล้วนะครับอัดฉีดนี่น่าจะร่วมแสนแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่าจตุรัสโอ้โหเดินแทงแทงมาแต่ละเม็ดนี่เล่นเอาถั่วเขียวนี่สถานไปเหมือนกันครับ
อ่ะไม่ถอยไม่ถอยกับไม่ถอยเจอกันก็มันสิครับซ้ายหมัดไปครับเอาละครับเข่ากับหมัดหมัดกับเข่าหมัดเป็นของถั่วเขียวโอ้โหเข่าของจตุรัสแกยกเสียบเอาหมัดวิเหวี่ยงไปเรื่อยๆครับอ่าความพยายามอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าความสำเร็จมันอยู่แถวนั้นครับพี่บอล
อ้าวแล้วที่สำคัญทั้งคู่นี่แหมเก็บคู่ต่อสู้แบบไม่ครบยกมาบ่อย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 โอ้ยถั่วเขียวเดี๋ยวก่อนมาหมัดหมัดกับเข่าดูครับโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหพี่อาลีพี่อาลีครับ
โอ้โห ชุดใหญ่ๆเลยนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับชุดนี้จตุรัสนี่แทงเข้าไปแต่ละเม็ดนี่แรงๆทั้งนั้นแล้วก็แทงเข้าหน้าเลยนะครับ โอ้โหวันนี้โหดเลยครับจตุรัส กรรมการก็ชูมือให้ จตุรัสซับปีดาบังลิตแอปไมเคิลนะครับเป็นฝ่ายชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สามครับ โอ้ดูนะครับจังหวะก็ซั่วเข่าแทงเข้าไปหน้านะครับแต่ละเม็ดนี่แทงหน้าเลยครับโหดจริงๆนะครับกรรมการนี่ต้องยุติการชกเลยนะครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับวันนี้ถั่วเขียวก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่ดูนะครับมาแต่ละเม็ดแรงๆเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้น นี่แหละครับ โอ้ โอ้ยแทงหน้าไว้หน้าอีกแล้วนะครับดูนะครับ กรรมการดอนชัยต้องตัดสินใจยุติการชกแล้วครับ ว่าปล่อยไว้นี่ อันตรายครับ